สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการ POND CHENNEL เป็นรายการใหม่นะครับ ก็จะมาสอนลงโปรแกรมลงนู่นลงนี่นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod GTA San Andreas กันนะครับ เข้ามาแล้ว เราก็ต้องโหลดอันนี้ก่อน คือ IMG Editor 1.5 ผมไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ กดเข้าไปนะ กดหาไฟล์ กดคำว่า Open นะตรงเนี้ยนี่นะ ปุ๊บเกม New เข้ามาในไฟล์เกมของเราโมเดล GTA 3 ปึ๊บ ปึ๊บ กดลงนี้ ปึ๊บ เราก็หาไฟล์รถของเรานะครับ Toyota Camry แล้วกัน คือเรากดก๊อป2ไฟล์ dff และ txd ไว้แล้ว Open กด Save แค่นี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปดูกันในเกมกันนะฮะผมแค่นี้ครับ เข้าไปดูในเกมกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ผมก็ลงรถเพิ่มเติมไป เห็นไหมฮะ เราก็ได้แล้วนะครับ รถของเรา ผมก็ลงมอดปืนไปด้วยนะครับ เราก็ได้รถของเราแล้ว เรามีรถคันนี้นะฮะโอ้โหแว้นแล้วเนี่ยเรา เป็นไงล่ะนายจึ๊บ จึ๊บเป็น ถ้าชอบก็กดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ